ใครที่เป็นสิวฟังทางนี้แป้งน้ำแต้มสิวแบรนด์ CN UNIQUE ไซส์น่ารักพกพาสะดวก สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ เพียงแค่ใช้ cotton bud นะครับ จุ่มและแต้มบางๆ ถึงแม้จะอายุเยอะนะ แต่ก็ยังมีสิวอยู่นะทุกคน ใช่แล้วละครับ ใช่แล้วละครับ วันนี้เราจะมาป้ายยาแป้งน้ำแต้มสิวแบรนด์ CN UNIQUE ใช้ได้กับทุกผิว ทุกเพศและทุกวัย แต้มบริเวณที่เป็นสิวทั้งสิวหัวสุกและเม็ดข้าวสาร แต้มไปบริเวณที่เป็นสิว จะเป็นแป้งน้ำสีขาวแต้มบางๆก็พอนะทุกคน แนะนำให้ผู้ที่มีอายุ 10 ปีขึ้นไปค่อยใช้นะครับ เนื้อแป้งดูดซึมได้ดี ป้องกันการเกิดสิวซ้ำใช้อย่างเป็นประจำ จุ่มและแต้ม แต้มแต้มเกลี่ยเกลี่ยบางเบา ทำงานหน้ากล้องอย่างเราต้องใส่ใจและดูแลตนเองเป็นพิเศษ ทั้งแสงไฟแสงแฟลชเยอะมากๆเลยใครใช้เพียงเป็นประจำเมื่อมีสิว ที่สำคัญไม่มีสารก่ออันตราย แนะนำตัวนี้เลย แป้งน้ำแต้มสิว CN UNIQUE ปักในตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ไปหาซื้อกันได้เลย